ตำกันดีได้
สาวโมเป็นผู้จัดการ
ว้าว
ว้าว
กระเปะนี้เส้นใสเนาะ
เออแซ่บเลยข้าวเป๊ะนี่
ใสเลย
ที่ได้ข้าวเป๊ะ มา มาจะภูเขาจะขาย ทุกคน
อายทวดทวดใช่
เต็มถาดเลย
คน
ตัวนี้ก็ยุ่งเนี่ย
<laughs> ยิ้มคักปันหยัง
ยิ้มคักจนพี่เลอแล้วเดี๋ยวนี้
กินแล้วก็นอน บ่ให้นอนจังได้เบิ่งบรรยากาศนะทุกคนนะ
คือจริงๆอ่ะชื่อเวลาเขาจัดเกิด เกิดมาเกิดจักน้อย น้อย
สบายดีทุกคนสบายดีมื้อนี้ก็พบกับฟีมสาวผู้ไทยคือเก่าเนาะ มื้อนี้ทุกคนค่อยมาลิ้นเฮินสาวโมเนาะว่าพาเดี๋ยวสิมาเฮ็ดกินโกยบดซี่แล้วก็สิตำเนาะตำข้าวเป๊ะเพราะว่ามื้อนี้กับฝนตกนะ 2-3 มื้อแล้วทุกคนมีได้ไปซิเลยเนาะก็เลยอยู่เฮิน ฝนตกลิ้นอันนี้ก็ลิ้นอยู่แต่ว่าบ่ได้แห้งเนาะก็ลิ้นแบบเป็นฝนแบบฝอยๆอะนะทุกคนเลยไม่ได้ไปซิเลยเดี๋ยวหลายคนที่เลยทุกคนมานะ ทางหลัง
ทีมงานอยู่นี่
บาย
สาวเค้กน้อยแล้วก็บ้าวโพสีแล้วก็ สาวโมแล้วก็ สาวพ่านสาวด้าเนาะสาวแพนด้าหลายคนแห้งทุกคนพาเดียวกินซุ่มแซวเนาะ
แน่นอน
โม
จ้า
สบายดีเนี่ย
สบายดี
สาวเค้กน้อย
สบายดีทุกคน
บ้าวโพสี
สบายดีทุกคน
สาวพ่าน
สบายดี
สาวพ่านเขินกอง
ตาดา
สาวด้าเด นี่ทุกคนสาวเค้กน้อยก็เป็นคนเลาะโกยอยู่
น้ำมนต์ละ
เร็วมาก เฮ้ยอันนี้ดำๆอันนี้
โกยที่ไหนเรื่องน้อยนะโกยที่ไหนเรื่อง
เห็ด
เอ็ดหวานโก้ย
โกย
ที่บ้านโกย
บอกโก้ยปะฉี
โกยชุบอิ่ม
ปลาตัว อิ่มอยู่บ่ พอกินอยู่บ่
น่าจะพอกินนี่แหละ
หลาย หลายคนแต่ว่าผู้เดียวเฮ็ด
นางเบิ่งเป็นกำลังใจ
นั่งเบิ่ง
อันนี้เดนังเป็นกำลังใจเนาะ อันนี้ได้นั่งเฝ้าหม้อหม้อพี่เหลือ
อ๋อ
หม้อโลคาเปะ
โอ้ยคักกันเลย
อืม
เอาไปอันนั้น
ฟดบุยบุย
ลวกลูกชิ้นก่อน
เอ็ดอันนี้ก่อนหรือเอ็ดอันนั้นก่อน
เอ็ดอันนั้นก้อนก็ได้
หมดไฟไว้ก็ได้
น่าเย็นเลย
จะน้ำแห้ง
เยอะแล้วล่ะ
เจ้าพิกน้อยเคยเฮ็ดบ่อนกล้วยบดสีเนี่ย
เคยเฮ็ดเธอหนึ่ง
เคยเฮ็ดเทื่อนึง แสดงว่ามีประสบการณ์แล้วเทื่อนึงกะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าเนาะ
ลองเบิ่ง เอากล้วยลงเนาะ
เอากล้วยไปต้ม
เข้าลงรถเลย
บ่ได้เอายาน้ำฮ้อนโดนเด้อ
คอยไหลแล้วเออนั่นแหละ
คือโลกที่เราเมื่อนั้นนะ นี่จ้าทุกคน
น้ำลายพวกเนาะ
น้ำลายเพิ่นบ่ น้อง เอาน้ำอ้อย แล้วก็ห้ามเอาน้ำตาลซะก่อนเลยสู้
อืม
มึงถ่ายเอาท่อนนี้เด้อ เด้อ ทุกคนตอนนี้ข้าวเสิร์ฟน้ำตาลแล้วข้าวสีเทกะทิลงไปเนาะ ใส่กะทิให้หอมเลยทุกคน
หอมเด้
มันสิน่ากินน่ากินนะ
กินแซ่บกับอันบรรยากาศฝนตกลิ้น
นี่
ว้าวกะทิลงแล้ว
นี่ทุกคน
บ่แซ่บสิไปอยู่สิเลิกกะทิเป็นกอง
แนวใด แนวใดกะตีส้มนะทุกคนตีได้เลยเด้อ กันได้นะเขานะต้มกล้วยกับเย็นน้ำแต่ห้ามไม่เย็นน้ำนะทุกคน
เต็มหม้อแต่ว่ามีแต่น้ำ <laughs> สดน้ำหลายๆเอา
หอมหอม
แซ่บ
แซ่บหวานหอมอร่อย
เพิ่นสาวโมะนี่นะทุกคนได้ป่าหลายอลีนะปิ้งป่าย่างป่าอยู่
ไปลูก
นี่ โมะ ฟักดินไก่ลักอายแห้นบ่ ฟักเป็นต้นน้อยๆบ่ นี่ทุกคน แล้วก็มีลูกซีน
ไม่คือ
ห้องน้ำ <laughs> เดี๋ยว
นี่แล้วแล้วบ่เฮ้ย ยังจะปิ้ง
หนึ่งสี่ติด
กินตีนบ่กินตีนบ่
แค่ติดน้ำคอยบ่
ตีนไก่นะจ๊ะบ่แม่นตีนอื่นๆดอก
แต่เฮ้ย
ทุกคน ค่อยมาลักกิน มะเขือสาวโม นะอาโกยกับมี่ ทั้งโกยทั้งมะเขือไม่รู้มาลักกินแล้ว มาเฮิร์นสาวโมมานี่ต้องให้มันคุ้ม
มา
นี่ทุกคน เดี๋ยวค่อยกินเลย
แล้วน้อยนะ
หน้าโคตรดี
งั้นตอนนี้มันสุกนะ
เป็นแต่เป็นลูกเพอเขาได้เนาะ
เพอนั่งเพนด้าบ่
เอาสองหน่วยพ่อ งานสโมหายโมขอกินได้เด้อ บ่เฮ้ยสิกินนะ
รัดโก้ยพร้อม
กินทั้งโกยกินทั้งมะเขือ
เออลืมเส้น
แซ่บ กดนะ ตอนนี้ทุกคนค่อยสีมาอันต่ำเนาะต่ำอันต่ำข้าวเป๊ะเครื่องปรุงก่อนเพราะว่าค่อยเนี่ยเป็นคน เส้นเรื่องต่ำเนาะ แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ สามโมเอาปิดมาคิดเสื้อนี่
เป็นว่าอีตะโมว่าก็ไม่ต้องแดก นอนอยู่แต่ซื่อนะ
ปิดมาคิดเสื้อแล้วกัน
มาคิดกับเพชรจัดขนาดเลย
เอาแบบเลยเอาเผ็ดๆบ่
ทานแบบร้อนแรง
เบิ่งดู
มาเผ็ดเฮา
เอาอีบ่
พอเลยนะเผ็ด
มันเผ็ด
ยังมันเผ็ด มีบ่งไม่ใช่ระบ่งมีของ
หมดที่เลยนะนะ
พี่น้อยล้างตรงนี้แล้วเบิ่ง
บ่เยอะขาดปะเลย กินก่อน เยอะป่ะ
มืด ไว้ไว้ได้เขาท่า
เอาเลย มานั่งทางนี้มันอยากแจ้ง แสงมันมาทางนั้น
ต่ำเถิด
โมเอาน้ำไปแต่พีเหรอ
เอาน้ำมันแล้ว โลกจะซื้อ
โมกูก็เยอะเด้
เหมือนละ
มีข้าวกินนะ
น่ากูเห็นเลย
มันบีชู
นี่ อยากเดี๋ยวกินมะเขือกินบ่เอาเครื่องหนึ่ง
กินกิน เสื้อลายบอ
เครื่องไหล เดี๋ยวค่อยเอาเครื่องน้อย
Thank you.
ปุ้งจะต่ำเพื่อนี่
กินก็ไม่ได้
บอก
ไป
อืม
ย่านมาเข้าตาบ่หมด ตัวนะย่าน
หลายเติบได้นอน มีเท่านั้น
สุดเด็ด มันงด
จิ้มมังกร เจอพี่เหลือแล้วนี่
เชื่อมืดแล้วได้ยังมาเล่นมะนาวเลย พี่ เออมีดเนาะออกมาเฮอแล้วได้น้อยเนะพี่
เอาอยู่บ่ มี ตามเครื่องตาม นี่คือขาดบ่ได้เลยเด็ดประเดะ
มีเสื้อเปิดบอก
ตกตีล้างอีนากลงอ่ะ
ใส่เลย
คุณนายใช่ไหม
ไม่ผ่านเลย
นิ้วมือ
เขาเคาะรถอุเบอร์ละ
ยื้อลงนะแม่มืออีนัก
มือยาวลงไปเลยทุกคน
ตาย
มะนาวตก
หล่อน
มากินละหรือว่า
มะนาวตกเราต้อง ยื้อลงไปเอา ว้าว
พี่เลย เอาโลกโลด มันมีซุป
จะกิน เห็นพี่เหลือก็จะกินไปหมด
มีเชื่อมัดโก้
เออนอนลืมมาม่าดูอย่าฟ้าใส่ประเด็กจ้า
เรียบร้อย เอาอยู่วะ
เอาโลด ชื่ออะไรบ่
ซึกฟิงนึงพอ
มาเท่าไหร่เท่าไหร่ สุดจานรู้ได้เขากึดแก้ว
ต่ำได้บ่ใส่
อันนี้มีมาโถอีเนาะ
แล้วแล้วบ่ได้ปุโลนะจ๊ะน้ำได้ในฮ้อนเบิ่งสุก ตำโทมีแม่ตำกะปิ
เสือนนไปกับพอแล้ว
ตำก็ไม่ได้
โย่พอรู้จักว่ามีโถ มาพี่ เอาเพื่อให้มันเละเนาะ เป็นแต่แซ่บนะ เดี๋ยวเอามัตถุดิบลงอีกก่อน แล้วแล้วบ่
โมไม่สำลี กำลังโละตีนไก่อยู่
สำลีตอนนี้
นี่ โอ้หมอทันได้โฟดจำ
เห็นจำอยู่ติ
ยังโลตีนไก่
จ้าไอ้จำมา150ประมาณเว้น
เออมันลืมแบบนี้นะ มันจะสิ
ไอ้กาเจอ
ปอนี่ทุกคน กล้วยบดซีเฮาเดี๋ยวซิมมันก่อน นี่
พอพูดแล้ว
สาวเพียงน้อยว่านะซิมเบิ่งกระแซบ กระแซบอีหลีทุกคน แบบ กะทินะกล้องหนึ่ง นะ
โอ้ยเห็นน้อยๆอยู่
ซิมเบิ่งกระแซบแล้วบ่ มีเทงเนาะแซบอีหลี
โอ้ยตายเลย
ตอนนี้กับสาวโมกำลังเอาเส้นลงทุกคน
นี่คือเป็นฝ้า
เอาเส้นสเปซลงทุกคน
จะเหมือนเนาะ
เต็มหม้อ
เอาลูกชิ้นทุกคนตกลง อุ้ยอันนี้ก็มันเห็นปาด
นอมีเห็น
ทุกคน
อัดไว้แบบนี้
เรียบร้อย
ลงหลายแค่ได้จึงแบบเห็น
คือจริงๆนะชื่อเวลาเขาถอดเกิดแล้ว เกิดมันกดจักน้อย กดตึงเด้อเลยเขาจะจับไปกินเจอมันก็ผมจะเจอถอดเกิดใช่ไหม คือแบบนี้เหมาะกับคนนอน
คือแบบ <laughs> หนังแบบ <laughs> หนังท่ากินนะ
ก็ประมาณนั้นนะ
หนังซุ่มแซวเนาะทุกคน บรรยากาศมันได้หะนะ
สเปะ
เอามันคือสบอย
สเปะอันนี้ ที่เราสเปะอันนี้ มาอันนั้น มาที่แบบพวกเขาเห็ดขายอยู่หานเขาไปกิน
หมดไปฉันบอก มีคือลายเถอะ
เต็มครก เต็มครกทุกคน
ตักเลย ลงมาย่าง
เอามาให้พวกมัน
ล้างใส่กระตุก
เต็มครกอันเนี้ย แซ่บอยู่บ่เด้ บ่แซ่บก็ต้องแซ่บเนาะ
กินมีเมิดก็นั่งกิน
นั่งกินอยู่ห้าง
ตีนไก่ยั่วๆเลย ขอซิมมันก่อน มันบ่เผ็ดได้หมด มันก็เผ็ดอยู่
มันไปกันยากนะ
โอ้โหนะ
ต้องกินง่าย
พอไปได้
ว่านี่เลยวะ เผ็ดดอกมันเผ็ดเผ็ดนะ
อืม
คำแรกบ่เผ็ดคำสองมาละ
ยาวเลยเว้ย
เผ็ดเลยคำสามได้มัน กินเนาะมีเมนชิม สุดยอด เผ็ดแบบชุดชาติชุดชาติเลยแหละ จิ้มโมโมะ
บอก เขาไปกินอย่างเดียว
พากินอย่างเดียว
ทุกคน
ไอ้ทวดทวด
เตรียมชาติเลย
ฮอนฮอน ติดคกอะ
ทุกคนมากินที่สุดค่ะ
พอแล้วเอาเพนละลายกันเนาะ
ไม่ให้เหลือ มาเด้อมาเด้อ
มาจ้าทุกคน
มากินกันนะจ๊ะ เลยกินงานขอบรอบกองเลย
บ่มีคนรักอายแห้งตีนไก่ว่าอยู่นี่
อายมากเลยจ้า
บาภาษีว่าอายแห้งตีนไก่
ดอกเลย
อาย
แต่บ่ก็มีบอกเลย
ครับ
ถามมึงนี่ ผมมาแล้วจานแล้ว
เฮ้ยแจ้งไปที่
เอาข้างมาได้พี่ แซ่บนะคนดอกแดง
แกงก็เป็นเขารู้สึกว่าแบบมันน่าอืด
เสียดายเด้
เราเห็นบอกไหม
เป็นแนวเลอร์สาวเค้กน้อย
แซ่บทุกคน
เบิ่งดูจ้ะ
จนมืดเกลี้ยงตับ
เป็นแนวเลอร์ฝีมือน้องฟิล์ม เป็นแนวเลอร์
แซ่บ
บ่แซ่บก็ต้องบังคับเพราะว่าแซ่บเพราะว่ากินนะเบิ่งแน่มันหมดแห้งแล้ว โม เป็นแนวเลอร์
บิแซ่บ
เบาเป็นเตะๆอะไร
ให้น้ำนะเฮ้ย
นี่ สาวเค้ก เป็นแนวเลอกินโกยของหวาน
แซ่บ
กิน
เจ้าของมันแซ่บ
อันกินอันนั้นก็ยังมีอิ่มอยู่ กินนี่ยังแซ่บ แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
เอาอ้อนได้เฮ้ย
สาวเค้กน้อยเป็นแนวเลอ
อิ่ม ตัวนี้ก็อยู่เนี่ย
<laughs> อิ่มคักปานหยัง
อิ่มคักจนมีเลอแล้วเดี๋ยวนี้
กินแล้วก็นอน บ่ให้นอนจังได้ เบิ่งบรรยากาศนะทุกคนนะ สามมื้อเลนแล้วนะตกแบบนี้ เมื่อวานนี้ก็ตก วานซืนนี้ก็ตก มื้อนี้ก็ตก รินแบบนี้แหละทุกคน